เรามีวิธีที่จะทำให้พวกเราเย็น
นายอย่าบอกนะ ว่าห้องแอร์ผีสิงที่อยู่ชั้นบนสุดอะนะ
แต่ว่าไม่มีใครคนไหนกล้าขึ้นไปหรอก
แต่เราจะขึ้น
ห้ามเข้า
เฮ้ยมีเสียงอะไรอะเป็นเพราะนายแฮะเฮ้ยอะไรวะ
นายจริงๆมองยา
เฮ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ย
โอ้ยร้อนอย่างนี้เนี่ยเมื่อไหร่พอจะติดแอร์ทั่วโรงเรียนเนี่ย
นายก็เวอร์เกิน
จริงคิดได้ไงเนี่ยติดแอร์ทั่วโรงเรียน
เออจริงตุลานายคิดได้ยังไงเนี่ย ถ้าพวกเรายังไม่ทำอะไรกันแบบนี้ พวกเราร้อนตายกันแน่ๆโอ้ยแล้วนายจะให้เราทำอะไรอ่ะนี่ขนาดนอนเฉยๆเลยยังร้อนขนาดนี้ถ้าเราหาอะไรทำนะ เราตายแน่
แต่ที่ต้าพูดก็ถูกนะขนาดตอนเช้ายังร้อนขนาดนี้แล้วถ้าตอนเที่ยงล่ะจะร้อนขนาดไหนอ่ะ ไม่อยากจะคิดเลย
ใช่พวกเราจะไม่เป็นเหยื่อของอากาศร้อนอีกต่อไป เรามีไอเดียแล้วล่ะงั้นเราพวกเราไปห้องสมุดกันไหมที่นั่นมีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็มีคอมแรงๆด้วยหวานช่ำอ่ะ
แต่เราว่าก็ดีนะ
ก็ดีจริงอ่ะเพราะถ้าเกิดเรานั่งอยู่นี่อีกสักพักนะเราได้ละลายกันหมดแน่อากาศก็ร้อนร้อน
งั้นพวกเรารออะไรกันล่ะไปกันเร็ว
โอ้ย
ยังร้อนเลย
ไม่เราต้องเดินตากแดดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเรานั่งแบบเมื่อกี้ยังสบายกว่านี้อีกอะนายอย่าบ่นสิ
อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
ถึงแล้วล่ะ ที่นี่แหละพวกนายเตรียมรอรับแอร์เย็นฉ่ำๆเลย
ไปเลย
มันล็อกอะ
โอ้ นี่นายตลกเหรอ เราอุตส่าห์ใช้แรงเฮือกสุดท้ายเดินมาจนถึงนี่เพื่อมาตากแอร์เหมือนที่นายบอกเลยนะ
จริง นายต้องรับผิดชอบ
ใช่
ใจเย็นใจเย็น แล้วเราจะรู้ไหมล่ะว่าประตูมันล็อกอยู่อ่ะ
อย่าทะเลาะกันเลยเอาเวลาไปคิดดีกว่าว่าเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ไอเดียเนี้ยนายเป็นคนคิดนะเพราะฉะนั้นยังไงนายก็ต้องรับผิดชอบ
เออจริง
โอ้ยอย่างร้อนเลย
เฮ้ย ไอติม เราต้องซื้อไอติมกิน
ร้านไอติมอยู่ตั้งไกลอ่ะขนาดแรงตอนนี้ยังจะเดินไปห้องน้ำยังไม่มีเลย
ใช่ อากาศเงี้ยนะเดินไปร้านไอติมอ่ะพอดีอ่ะตายแง่ๆเลย
แต่ว่าถ้าเราได้กินไอติมอ่ะความร้อนทั้งหมดตอนนี้จะหายไปเลยนะ
แล้วใครจะเป็นคนไปซื้อล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองเราทำไม
ใครเป็นคนหลอกให้พวกเรามาห้องสมุด
ก็เราไง
ใครเป็นคนหลอกให้พวกเรามาและสุดท้ายไม่มีแอร์
ก็เราอ่ะ
และใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมดและจะไปซื้อไอติมให้พวกเรา
อ๋อตุลาไง
ฮะ ต้องบอกว่าก็เราไงดิ ไม่ใช่เรา
ก็ใช่ไงก็นายแหละถูกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่เราหมายถึงแบบว่า นายที่เป็นเรา เอ้ย เราที่เป็นนายอ่ะ นายนั่นแหละไปซื้อ
อืม
เออใช่
ใช่
นายนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกัน
เออเอาหน้าไปเถอะนะไปไปไปเถอะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพวกนายจะให้เราไปซื้อก็เอาตังค์มาให้เราด้วยสิ
โอ้ยนายออกให้ก่อนมันได้ไหม
เออออกไปก่อน
เออออกก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยให้ทีหลัง
เออเดี๋ยวมาเอาคืน
โหตลอดอ่ะสุดท้ายก็ไม่เคยได้คืน
โอ้ยร้อนร้อนทำไมมันร้อนงี้
โอ้ยเมื่อไหร่ต้าจะมาเนี่ยร้อนจนจะละลายหมดแล้ว
สายมันคงเป็นลมล้มตายอยู่ตรงนั้นแล้วมั้งเนี่ย
เออมันยิ่งมึนๆเอ๋อๆอยู่เนี่ย
นั่นน่ะดิพวกเราอ่ะควรตามไปดูมันไหมอะ
เฮ้ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ตามมาแล้ว
ไหน
ทุกคน
โอ้เพื่อนนี่
เอ้ ย
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ปุ๊บร้อน
เต็มมาแล้ว
เฮ้ย ต้าเป็นลมว่ะ
เฮ้ยตุลาช่วยเพื่อนดิ
พี่นายก็ไปช่วยดิ
ฮะบอกให้นายไปนายก็ไปสิเร็ว
งั้นเอางี้
อ่า
เรากินไอติมมันก่อน
เออ
แล้วค่อยไปช่วย
ความคิดดีนะเนี่ยเติมพลังก่อนค่อยไปช่วย
โอเคได้มาหยิบเลยอ่ะ
หยิบเลย
เออ เอามา
แจ็ค
อ่า
นี่ เฮ้ย อย่าบอกนะละลายอ่ะ
อย่าบอกนะว่าละลายทุกอันน่ะไหนขอลองหน่อยดิ เฮ้ย ละลายจริงๆด้วย
เนาะ โอ้ย
โอ้ no ดูดิ
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเลยวันเนี้ย ร้อนก็ร้อน
แฮม นายอย่าหัวร้อนตามอากาศดิ
แฮมใจเย็นก่อน
ถ้ามันก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะอากาศร้อนจริง
ถ้าพวกนายอยากให้เราใจเย็นจริงๆนะพวกนายก็ฟังเราก่อนเรามีวิธี ที่จะทำให้พวกเราเย็น
อ่ะว่ามา
นายรู้ใช่ไหมว่าโรงเรียนเนี้ยมันยังมีห้องแอร์อยู่อีกห้องหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยนายอย่าบอกนะ ว่าห้องแอร์ผีสิงที่อยู่ชั้นบนสุดอะนะ
อืมใช่แอร์ตรงนั้นเย็นสบายแถมไม่มีครูคนไหนกล้าขึ้นไปหรอก
ไม่ใช่แค่ครูนะแต่ว่าไม่มีใครคนไหนกล้าขึ้นไปหรอก
แต่เราจะขึ้น
เฮ้ยแต่เราเคยเจอมากับตัวแล้วนะ
ก็ตอนนั้นนายไปคนเดียวไงตอนเนี้ยเราจะไปด้วยกันหลายคน
แฮม นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย
โหลองดูแต่ถ้าเจออะไรอ่ะเดี๋ยวเราก็รีบวิ่งลงมากันแล้วกัน โอเคไหม นะ
แต่แฮมก็พูดถูกนะอยู่นี่ก็ร้อนตายขึ้นไปมันก็ไม่เสียหายอะไรหรอก
ไปเถอะตุลา นายนำไปดิ
ฮะ ทำไมต้องเป็นเราด้วยอ่ะ
ไม่มีฮะ นายรีบๆพาไปเลยเร็วๆไป
นี่
เร็ว เดินเดิน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปไหนกันหมดแล้วได้ยินว่าจะได้ขึ้นไปห้องบนสุดนี่ขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า ไป
เฮ้ย พวกนายดูดิ มันเขียนว่าห้ามขึ้นน่ะ
ไปดิตุลานำดิ กลัวอะไรของนายเนี่ยไป
ไป
เออ
เร็ว
จะเข้าจริงดิ ไปเถอะเร็ว
ไป อย่าป๊อตหน่อย
เออไปเถอะไปเร็ว
เฮ้ยแต่มัน
อะไรอ่ะ
เขาติดว่าห้ามเข้านี่
เฮ้ยนายจะปอดแหกเลยเอาไป
ไป ไป ไป
นี่
ไปตัวกัน
โอ้ยนี่ไงแอร์เนี่ยเห็นว่าแอร์
ต้องเย็นจัดแน่เลยแฮม
แน่นอนแต่ตอนนี้หารีโมทก่อนเร็ว
เดี๋ยวเปิดไปแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว เหมือนฟ้าจะเป็นใจ เปิดเลย
เฮ้ยแฮมขอแบบหนาวๆเลยได้ปะอยากอยู่ในขั้วโลกอ่ะ
โอ้ยได้เลยจัดไป ปึ๊บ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 เน่ ไง
ตอนนี้เราเริ่มเย็นแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เย็น
เห็นไหมตุลาบอกแล้วไม่มีอะไรหรอกนายปอดแหก
แฮมนายนี่เจ๋งสุดยอดเลยนะ
โอ้เหนื่อยจัด อีกนิดเดียว พวกนั้นอยู่ข้างบนแน่ๆ ไหนละ อยู่ห้องนี้แน่เลย ห้ามเข้า
เฮ้ย มีเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยแค่ลมพัดเฉยๆหรือเปล่า
ตุลา แฮม ตุลา แฮม
มีคนเรียกเราด้วย
เมื่อกี้เราก็ได้ยินเหมือนกัน มันก็เรียกเราอะ
ตก คิดเหมือนกันไหม
คิดดิสงสัยไม่มีใครอยู่ไปดูอีกห้องนึงดีกว่า
เออผมขอโทษครับผมไม่ได้มาลบหลู่ครับอย่าทำอะไรผมเลย
แล้วถ้าห้องนี้ล่ะมีอยู่ มืด
อ๋อมาแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยผมขอโทษด้วยผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยรอดิดิ เฮ้ยมันเข้าไป ร้าน
ไม่อยู่แล้ว
รอเรื่องนี้
โหแม่ แผนแรกของนายวะเนี่ยโดนผีหลอกเลย
ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีผีเราขอโทษ
เพราะนายอะแฮม
อะไรอะ
ทำให้โดนผีหลอกเลยเนี่ย เป็นเพราะนายอะแฮม
เฮ้ยอะไรวะพวกนายจริงๆงอนอย่าทำกันโอ้ยพวกนาย
ถ้าไม่มีนายนะแฮม
เฮ้ยพวกนาย พวกนายใจเย็น เฮ้ยพวกนายโอ้ยพวกนายใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
น้ำอะไรอะ
มีน้ำอะไรอะ
เฮ้ย
ตุงอะไรของนายเนี่ย
เออทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
เออ
เอาก็พวกนายไม่อยากร้อนกันงั้นเราก็มาเล่นน้ำด้วยกันดิ
ว่าแต่นายเอามาจากไหนอะ
นี่พวกนายไปไหนมากันเนี่ย สุดท้ายมาอยู่ด้วยกันเฉยเลย เฮ้ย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 เอาปืนฉีดน้ำมาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ยมองเราทำไมอ่ะ มองเราทำไมเฮ้ยอับดุล เราขอปืนฉีดน้ำมั่งเด้
อ๋ออยากได้น้ำเหรอ จัดไป
เฮ้ยอับดุลเราจะเอาปืนเราจะเอาปืนขอปืนฉีดน้ำมั่งเด้
เอาเฮ้ยพวกเราลุย
เปียกหน่อยเว้ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
พูดคุยและก็ส่งยิ้มออกมาให้เธอรู้จัก อยากจะทักอยากจะคุยอยากจะให้เธอรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน แค่เธอส่งยิ้มรู้สึก enjoy กับเธอขึ้นมาทันใดโอ้ยจะตายนี่ไอ้โลกช่างสดใสจริงๆนะเธอ
ฉันแค่อยากรู้ว่าคนคนนั้นน่ะชื่ออะไร ฉันแค่อยากรู้ว่าคนคนนั้นน่ะชอบอะไร ถ้าฉันได้รู้แล้วชวนนั้นเล่นจะดีไหมอยากชวนเธอไป enjoy ด้วยกัน
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ
อยู่กับเรื่องต่างๆอยู่ทักทีเซเอาไว้แล้วค่อยมาต่อไม่ต้องเร่งรีบตอนนี้ก็ได้เวลา up story
ฉันและเธอ enjoy ไปด้วยกันให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เ
เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ Enjoy ไปกับเธอ Enjoy ไปกับ Enjoy
นี่ขนาดนอนเฉยๆแล้วยังจะตายอยู่แล้ว โอ้ยต้าเอาดีๆ
พวกเราไปห้องสมุดกันไหมที่นั่นมีแอร์เย็นเจี๊ยบๆเลย
เจี๊ยบเลยเจี๊ยวเลย
มาจากไหนวะ
แอร์เย็นเจี๊ยว
เรามีไอเดียแล้วล่ะงั้นพวกเราไปห้องสมุดกัน เล่นกันให้ควัก แล้วรออะไรล่ะไปกันเลย
แผนอะไรของนายวะเนี่ยเกือบโดนผีหลอกเลย
โดนผีหลอก
โดนผีหลอกเลย
แฮก ยัง แอน ไม่ต้องลำแฮก ยัง แอน แอน action
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยพวกนายใจเย็นนะนี่
ทำไม ไม่ต้องมองกล้องยิ้มให้พวกมัน
นี่คืออะไรครับเนี่ย
เบื้องหลังครับ
เบื้องหลังเราเป็นคนทำเอฟเฟกต์เหรอ
ครับเป็นเอ็กต้าครับแล้วก็มาเป็นเอฟเฟกต์ครับ
ทำท่าแบบสนุกยิ้มหัวเราะอะไรไปหน่อย
มันกระจอกว่ะ
ต่อเก็บเบื้องหลังอยู่ฉีดใส่ได้เลย
ลุงหมอ ยิงไอ้ตรง ยิงได้ ไม่มีมือเหรอ มีมือเหรอ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ